ดิฉันดวงจันทร์พรหมตาค่ะวันนี้ก็มาพร้อมกับคู่ชีวิตพันจ่าเอกปัญญาพรหมตา ถึงก็หลายๆท่านหลากหลายสาขาอาชีพแล้วแต่ว่าใครจะทำมาหากินด้วยวิธีไหนจริงไหมคะเพราะว่าทุกคนก็ต้องมีอาชีพในการที่จะทำมาหากินอยู่แล้วดิฉันเองก็เป็นอดีตนะคะเป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์แล้วก็เป็นอาจารย์สอนวิทยาลัยอาชีวศึกษาแล้วก็เปิดบริษัททำธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้ประกอบการถ้าพูดถึงทุกอาชีพที่เอ่ยมาหาเงินได้ถูกไหมคะ
ถูก
แต่เราไม่ต้องการที่จะใช้เรี่ยวแรงเวลาของเราเนี่ยหาเงินทั้งชีวิตเพราะเราอยากจะมีเวลาได้ใช้ชีวิตซึ่งวงเล็บคือมันต้องมีเงินมากเพียงพอมันถึงจะใช้ชีวิตได้และก็เป็นเหตุผลให้เข้าสู่ธุรกิจนี้พร้อมกับคู่ชีวิตก็คือพันจ่าเอกปัญญาพรหมตาก็เป็นทหารเรืออยู่แล้วที่นี่เขาจะเป็นถิ่นของทหารเรือใช่ไหมคะเรามาที่นี่เราก็เลยต้องมาอาศัยบารมีทหารเรือเขาอยู่นะคะในสมัยก่อนแล้วก็ได้มาเจอกับโอกาสที่ยอดเยี่ยมตรงนี้เหมือนกับทุกๆท่านที่ได้มาเจอวันนี้หรือว่าเจอก่อนหน้านี้มาแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำเราทั้งคู่เจอเมื่อ15 ปีที่แล้ว ปีพ.ศ. 2550 ถ้าพูดถึง15 ปีที่แล้วนานมากจริงไหมคะแต่ถ้า15 ปีนั้นมันสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเราได้สร้างความสำเร็จในชีวิตให้กับเราได้มันคุ้มค่าไหมคะ
คุ้ม
คุ้มเพราะงานบางงานอย่าว่าแต่15 ปีเลย 20-30 ปียังสร้างไม่ได้แต่เราใช้เวลา15 ปีในการที่จะค่อยๆเริ่มต้นค่อยๆทำค่อยๆสะสมทุกสิ่งทุกอย่างจากที่นี่จนสามารถที่จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นจากวันที่เริ่มต้นเพราะอะไรเพราะว่าเรามาอยู่ในพื้นที่ของทหารเรือเนี่ยเราจะเห็นว่าวิถีชีวิตแต่ละคนไม่ต่างกันจริงไหมคะและหลายคนจะเห็นทหารเรือเราก็ทำงานทุกๆวัน สิ้นเดือนมาก็ไม่ได้แตกต่างจากวันต้นเดือนถูกต้องไหมคะเพราะยังไงเขาตัดไปมันก็ไม่เหลืออะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ยบ้านหลังนึงรถคันนึงก็ถือว่าที่สุดของที่สุดละทีนี้ท่านปัญญาจะสอนดิฉันเสมอว่า ชีวิตทหารเรือไม่ได้ต่างกันหรอก เพราะแต่ละคนก็จบมารุ่นไหนทำงานอะไรบ้างก็คือเงินเดือนมันมีขั้นของมันอยู่แล้วจริงไหมคะแต่มันต่างกันที่ว่า หลังบ้านทำอะไรก็คือภรรยานะทำอะไรแล้วก็ต่างกันที่ว่าในบ้านนั้นน่ะมีรายได้เข้ามากี่ช่องทาง เราก็เลยมานั่งคุยกันว่าคุณมีรายได้หนึ่งช่องทางนะทหารเรือเราเป็นวิศวกรเราก็มีรายได้หนึ่งช่องทางนะแต่เราจะทำยังไงให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกช่องทางหนึ่ง นี่คือเหตุผลที่เข้ามาทำธุรกิจนี้ ถ้าเกิดเรามีกันสองคนในครอบครัวเนี่ยแล้วมีรายได้เข้ามา3ทางเนี่ยยอดเยี่ยมไหม
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยม แล้วก็ถ้าเรามีคนเดียวเนี่ยยังไม่มีแฟนแต่มีรายได้2ทางดีไหมน้อง
เยี่ยม
ดี มันจะทำให้เราสร้างชีวิตได้เร็วขึ้นแล้วก็สร้างชีวิตได้ดีขึ้นในวันแรกคิดแค่นั้นแหละค่ะก็เลยได้พากันเริ่มต้นทำตั้งแต่อยู่บ้านเช่าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เว็บร้อยต้นทุนชีวิตก็ไม่ได้ต่างกันหรอกเพราะว่ามาจากบ้านนอกเหมือนกันชาวไร่ชาวนาเหมือนกันแต่ตัดสินใจที่จะหาทุนสักก้อนมาทำธุรกิจนี้ด้วยเหตุผลที่ว่าธุรกิจถูกกฎหมาย ธุรกิจไม่มีความเสียหาย และธุรกิจเป็นไปได้ที่จะทำให้เราร่ำรวย เหตุผลแค่นี้กล้าทำไหมคะทีนี้
กล้า
กล้าทำถูกกฎหมาย ไม่มีความเสียหาย ถูกกฎหมายเพราะว่าจ่ายภาษีอย่างถูกต้องจดทะเบียนเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างตรวจสอบได้หมด ไม่มีความเสียหายเพราะว่าไม่ว่าเราจะเลือกโครงสร้างไหน จะเล็กจะกลางจะใหญ่หรือจะซุปเปอร์ใหญ่ไปเลย big big ไปเลย เราก็ได้สินค้าครบตามเงินเราถูกต้องไหมคะ
ถูก
แล้วโครงสร้างก็อยู่ตลอดชีวิตโอนเป็นมรดกให้ลูกหลานด้วยไม่เสียหายเลย บริษัทก็ไม่มีเงื่อนไขยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลย ให้เราทำงานง่ายๆ สบายๆแบบมีโค้ชที่พาทำแล้วก็สำเร็จมาก่อนคอยช่วยเหลืออย่างนี้ดีไหมคะ
ดี
ให้บรรยากาศที่ยอดเยี่ยมแบบนี้เราก็แค่มานั่งอยู่ในบรรยากาศอย่างนี้ แล้วก็อ่านหนังสือดีๆเหล่านี้เพื่อที่จะเติมเต็มความรู้ความเข้าใจในการทำงานตรงนี้ดิฉันก็มองว่ามันง่ายดีนะ มันไม่ได้ยากตรงไหนเลย มาอยู่กับคนสำเร็จแล้วเขาก็จะพาเราทำในสิ่งที่เขาทำมาก่อน และก็มีความเป็นไปได้ เพราะมาดูคนที่ทำได้ก่อน ที่เขาบอกว่าเดือนละเป็นแสน เดือนละหลายแสน เดือนละเป็นล้าน อดีตของท่านก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากเรา บางคนหนักกว่าเราอีก บางคนติดหนี้ติดสินไม่มีบ้านอยู่ไม่มีรถขับ แต่พอมาสร้างธุรกิจนี้เจอโอกาสที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ลงมือทำอย่างจริงจัง แค่ปี2ปีเขาพลิกชีวิตขึ้นมาได้ มีบ้านอยู่ มีรถขับ มีบ้านหลายหลัง มีรถหลายคัน เคลียร์หนี้เคลียร์สิน ลาออกจากงานได้ เดินทางท่องเที่ยวใช้ชีวิตอิสรภาพ คุ้มไหมคะอย่างนี้
คุ้ม
พอเราดูอย่างนี้แล้วเป็นไปได้ เพราะเขาก็ทำได้ต้นทุนเขาก็ไม่ต่างจากเรา ที่สำคัญเขาทำได้แล้วเขามาพาเราทำนี่แหละค่ะ คือเหตุผล ณ ปัจจุบันนี้ก็ 15 ปีมันเลยกลายเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความ ภาคภูมิใจ ที่ได้ตัดสินใจทำธุรกิจนี้ทำให้ปัจจุบันเนี้ยไม่ต้องมีงานประจำทำแค่ไม่มีงานประจำทำเนี่ยก็กำไรชีวิตแล้วจริงไหมคะ
จริง
เพราะที่เราไปทำงานทุกวันเนี่ย สมมุติว่าเราไปทำงานประจำแล้วเขาให้เรา 20,000 จริงๆเราไม่อยากไปหรอกแต่เราอยากได้เงิน 20,000 ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันสบายใจ และมีเวลาใช้ชีวิตเต็มที่ แต่เราได้มากกว่า 20,000 เรายังอยากทำงานประจำไหม
ไม่
ไม่ ดิฉันก็คิดแค่นั้น ตอนนั้นได้ 80,000 จากที่นี่ ก็เลยขออนุญาตท่านปัญญา ขอลาออกจากงานประจำเลยนะ เหตุผลคือเกลียดนาฬิกาปลุก ก็เลยลาออกจากงานประจำตอนที่ได้ 80,000 แล้วก็มาทำตรงนี้แล้วมาทะยานขึ้นหลักแสนหลายแสนจนเป็นล้านได้นี่ยอดเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
เยี่ยมนั่นแหละค่ะ เหมือนพ่อคู่นี้เราได้มาเห็นหลายๆท่าน นี่คือความยอดเยี่ยมของธุรกิจนี้ จากมอเตอร์ไซค์มันก็ไกลขึ้นมาเรื่อยๆไต่ step วันนี้ก็เป็น BMW X5
ยอด
สุดยอดไหมคะทีนี้ แล้วก็จากที่อาศัยบ้านเช่าเขาอยู่ไปเรื่อยๆ ทุกวันนี้ซื้อบ้านแล้ว3หลัง ปล่อยให้เขาเช่าด้วยแล้วก็อยู่เองด้วยเนี่ยยอดเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยม
ในขณะที่ธุรกิจนี้ยังส่งรายได้ให้เราอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุดนี่แหละคือของจริง วันนี้อยากจะเรียนเชิญทุกท่าน ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ อยากใช้ชีวิตที่เหลือให้มีคุณค่า อยากที่จะลิขิตอนาคตชีวิตของเราเอง พิจารณาโอกาสนี้ แล้วก็พูดคุยปรึกษากับคนที่แนะนำท่านมา แล้วก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำจริงๆจังๆถ้าปี2ปีมันเปลี่ยนชีวิตเราได้คุ้มไหมคะทีนี้
คุ้ม
คุ้ม